ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้า Car Racing นะคะ เช่นเคยนะคะ พบกันนะคะกับ เอมิก้า ก็จะมีในส่วนของตัวรถ Mitsubishi นะคะ มารีวิวให้รับชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ รุ่นที่นำมารีวิวนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi ไทรทัน Single Cab นะคะ หรือว่าตอนเดียว โฟร์ Wheel นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนาะ ก็จะมีเป็นในส่วนของตัว รุ่นย่อยอยู่ประมาณสัก สองรุ่นย่อยนะคะสองรุ่นย่อยสามรุ่นย่อยนะมันจะมีตัว short wheelbase ด้วยนะคะมีช่วงสั้นแล้วก็ช่วงยาวแต่ว่าตัวนี้มันเป็นช่วงยาวช่วงยาวก็จะมีเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะซึ่งคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายก็จำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะซึ่งคันนี้มันเป็นในส่วนของสีพิเศษนะคะคือสี สีเงินนั่นเองนะคะซึ่งปกติเนี่ยตอนเดียวส่วนใหญ่ก็จะมีแค่สีขาวเนาะคันนี้เป็นสีเงินนะคะราคาจำหน่ายก็เลยสูงกว่าในส่วนของตัวสีขาวนั่นเองนะคะเครื่องยนต์นะคะก็จะให้กำลังแรงม้านะคะที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะคะนี้ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้หกสปีดนั่นเองนะคะแล้วก็ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะอันนี้เอามาอัปเดตให้ดูก่อนนะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ โดย รวมนะคะตัวอุปกรณ์ตกแต่งก็วันนี้ที่ติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ แล้วก็ล้อแม็กยางนะคะคิ้วกันสาดนะคะแล้วก็เบ้ามือจับ อันนี้กันชนท้ายเนาะอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวต้องเอ่อไปติดเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะเดี๋ยวว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นยังไงอ่ะโอเค อ่ะแล้วก็ตัวเนี้ย อันเนี้ยคืองานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยเรามาส่งรถลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะวันนี้เรามาถึง ชุมพรกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดดีเทลในส่วนของ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะวันนี้ที่ เรามีการจัดมาให้ลูกค้ากันก่อนนะคะอ่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะด้านหน้า ตัวกันชนด้านหน้า มันจะมีในส่วนของตัวทั้งไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daylight มาด้วยนะ นะคะตัวเนี้ยซึ่งซึ่งในส่วนของตัวชุดกันชนเหล็กตัวเนี้ยนะคะ วันนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวงานของ เอ่อ เค ดี ซี นะคะสำหรับตัวกันชนหน้าเหล็กตัวนี้นะคะ แข็งแล้วก็ทนทานมากๆนะคะขับมานี่แบบ คือมั่นใจนะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสมสมบัติด้วยนะคะ ตัว เค ดี ซี ก็จะมี ตัว ห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ วันนี้ใส่สีแดงมาให้เลยนะคะ เนื่องจากว่ารถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เราต้องตัดสีแดงเพื่อให้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามเนาะ นะคะ อ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัวชุดกันชนด้านหน้าที่เป็นของ เค ดี ซี นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว บนฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีโลโก้คำว่า Triton Sport นะคะ ทำให้รถดู มีมิติแล้วก็มี ดูความมีความหล่อนะนะคะเสริมหล่อให้กับรถคันนี้โดยการติดโลโก้บนฝากระโปรงเข้าไปนั่นเองนะคะ สำหรับตัว ด้านข้างนะคะที่มีการตกแต่งเพิ่มก็ใส่เป็นตัวซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแล้วก็ ตัวยางนะคะยางวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวยางออฟโรดนะคะ เอ ที สาม เป็นยี่ห้อ Monster นั่นเองนะคะแม็กก็จะเป็นแม็กที่เป็นลายครอบบ้านะคะซีรีส์ยางที่เราใส่กันโดยรวมโดยปกติอยู่แล้วเนาะก็จะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ นะคะ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการใส่เพิ่มเติมมาเมื่อกี้ไม่มีบันไดข้างอันนี้เราใส่บันไดข้างนะคะแต่ว่า บันไดข้างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบันไดข้างเหล็กเลยนะเป็นของฮาเก้นนะ เหล็กอย่างดีแล้วก็เหล็กแข็งนะคะเอมิก้าลองขึ้นไปเหยียบดูแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะถือว่าผ่านเนาะ อ่าอันนี้ก็ด้านท้ายนะ ที่ตกแต่งให้วันนี้ อ่ะแล้วก็มาดูตัวด้านท้ายตรงนี้ที่เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวชุด กันชนท้ายนะคะกันชนท้ายที่เราใส่ก็ เหมือนกันนะคะยี่ห้อก็จะเป็นในส่วนของตัวยี่ห้อฮาเก้นนะคะวันนี้เราใช้งานที่เป็นงานอของฮาเก้นเนี่ยทั้งบันไดข้างและก็กันชนท้ายนะคะ เหล็กเขาแข็งแรงมากๆแล้วก็ใช้เหล็กหนา นะคะแต่ว่า การใช้งานเนี่ยสมบุกสมบันนะคะ อ่าแน่นอนนะคะห่วงโอเมก้าก็ต้องใส่สีแดงอยู่แล้วรถสีบรอนซ์เงินนะคะต้องตัดสีให้ดูหล่ออยู่แล้วเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับตัว ภายในนะคะต้องบอกเลยว่า เป็นตอนเดียวแต่ตอนเดียวคันนี้เบาะมันจะเป็นเบาะแยกนะคะเบาะไม่ใช่เบาะติดนะมันจะเป็นเบาะแยกนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเอมิก้าลองนั่งมาแล้วนั่งไกลๆนะคะเบาะสามารถเอนได้นะ นะคะขยับขึ้นไปข้างหน้านิดนึงก็สามารถเอนได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้เอนแบบ ราบนอนสบายเหมือนกับตัว แคปหรือว่าตัวสี่ประตูนะคะเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยเราก็ต้องใช้ขนของเนาะนะคะเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะคันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของตัว
เขาทะลุก็ดังอยู่แล้วพี่ไฟเขาทะลุ นี่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ผมปัดเข้าขวาเมื่อกี้แยกไฟแดง